สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ทางนี้ทางโน้นทางโน้น <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ เล่นกับลูก เย่หน่อย เย่ วันนี้นะคะ
บายบาย
บายบายก่อนยังไม่ได้เริ่มรีวิวเลย <laughs> เล่นกับลูกวันนี้นะคะ เราพามาดูของเล่น นี่ อ่า แม่ซื้อมานะคะจากใน Shopee นะ มันเป็น แปด ชิ้น สามร้อย กว่าบาท อันนี้คือหนึ่งใน แปด ชิ้นนะคะ จะบอกว่าอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหอคอย หอคอยสีรุ้ง หัวมันอยู่ไหนอะลูก เอาหัวมาให้แม่หน่อย
บาดีบาดีโกบาดีโว
อ่า หอคอยสายรุ้งอันนี้นะคะ ก็จะเล่นกับลูกได้ หนึ่งคือ นี่แหละ ให้เขาฝึกเรียงใช่ไหม เอาใส่รูนะ ฝึกในเรื่องของการกะระยะ เรื่องของสายตา พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แล้วก็บอกสีอะไรอย่างนี้ได้ อ้าว น้องอินโทรบอกหน่อย What color What color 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 สีอะไร
Pink.
Pink สีชมพู
สีชมพู
อ่านี่สีอะไร What color
Yellow.
Yellow สีเหลือง เหลือง
When
อ่าเนี่ย สีอะไรครับ What color What color สีอะไร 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 บอกหน่อย สีอะไรบอกหน่อย บอกเพื่อนหน่อย บอกคุณผู้ชมหน่อย สีอะไรเนี่ย
Pink.
Pink สีชมพู แล้วนี่ล่ะ
Blue.
Blue สีฟ้า อ่า นะคะ วิธีการเล่นก็คือนี่แหละ ให้ ให้ ให้เขาอ่ะ บอกสีนะคะ แล้วก็ให้เขาใส่ในรูนะ น้องก็จะอยู่ได้พักหนึ่งแหละ ด้วยการแบบว่าลองเล่นดู ลองใส่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาไหม อ่ะ หนึ่ง สอง สามอ่า ถ้าวิธีการให้แบบนี้ก็จะเป็นวิธีการแบบเหมือนฝึกให้เขารอคอยไม่ได้ให้ทันทีนะคะ อ่ะไม่ให้ไม่ให้ขอหน่อยครับ ขอบคุณครับเอาแบมือ แบมือเอาไหม เอาไหม
เอาครับ
เอาครับ เอาแบมือ หนึ่ง
สอง
จ้ำเออเก่งมากปรบมือ อ เอาไหม
Oh.
ล้มเก่งมากเก็บยกขึ้นมาด้วยอ่ะเอาไหมลูก เอาไหมครับ เอาไหม เอาไหม
Yellow.
เอาไหม
Oh, เอาครับ
เอาครับ เอาหนึ่งแบมือแบมือ
หนึ่ง สอง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
เออ
สาม
เอาไหม
เอาไหมเอาครับ
เอาแบมือ หนึ่ง
หนึ่ง สอง
หนึ่ง
สาม
เออ เอาไหม เอาไหม
เอาไหมเอาครับ
เอาครับ แบมือ
เอาไหม
เอา หนึ่ง สอง
สองสาม
อืม เอา เอาไหม
ยู
อ่ะ เอาไหม เอาไหม
เอาไหมเอา
เอาครับ เอา หนึ่ง
จาน
สอง สาม
ดำ
โอเค เยี่ยมมากเลย
เย้
หัวมันอยู่ไหนลูก จุกมันอะ จุกมันอยู่ไหนครับ จุกมันอยู่ไหนครับ
อื
หาจุกให้หน่อย หาจุกให้แม่หน่อย
ม อืมเย้
เย้ <laughs> เอาจุกให้หน่อย จุกให้หน่อย หาหน่อย หาหน่อย อ้าว เจอแล้ว นี่ก็มีฝาปิด อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงตามลำดับกันนะครับ ตามลำดับชิ้นใหญ่ เอาชิ้นใหญ่ เอาชิ้นนี้ก่อน
เชีย
อ่ะ ใส
จัง่
ใส่เลย
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ทำไมอ่ะ ใส่ก่อน <laughs> ใส่ก่อน
เจ๊เจ๊
ใส่ก่อนครับ เก่งมาก อันนี้ อันนี้ อันนี้ก่อน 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 ขออันนี้ก่อน
ไม่กัน
อ่า เอาตามลำดับลูก อ่า อันนี้ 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 อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนเออ
ไม่กัน
อันนู้น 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 นี่ อ่ะ แล้วปิด ไหนปิดดิ
ปจี
เออ เจอไหม เอา ใส่ได้ไหม อ่า เก่งมาก
เย้
<laughs> อ่า เอ้ย เหมือนมันหายไปอันนึงนะลูก
I go.
ฮะ หายไปอันนึง
Oh.
มันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือของเล่น ชิ้นนี้นะ จะประมาณนี้
Yeah!
มีอีกชิ้น หนึ่งน่าจะหล่นอยู่แถวนี้
I don't get
นะคะ
Mm.
อันนี้ครบถ้วนเรียบร้อยนะ คะ
Oh, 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 I.
อ่า ครบถ้วนเรียบร้อยมันก็จะประมาณนี้
E, E, O, I.
ซื้อใน Shopee เป็นเซตแปดชิ้น รวมชิ้นนี้ด้วยเนี่ย ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเองได้แปดชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละชิ้นในคลิปต่อๆไป อันนี้ชิ้นแรกก่อนน่าจะประมาณร้อยกว่าบาทหรือหรือไม่ถึงร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเซตคู่อ่ะมันไม่มีขาแยกเดี่ยว
No. Oh,
เห็นว่าถ้า เป็นเซตคู่กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันร้อยกว่าบาทอย่าง
oh, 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 oh.
เงี้ยเออ
You are the oldest.
ก็ น้องก็ดูสนุกดีนะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมในวันนี้นะคะ กับคลิปเล่นกับลูก อ่ะพูดตาม <laughs> พูดตามหน่อยเล่น เล่น เล่น
When, when, when.
กับ
Get
ลูก
move.
เล่นกับลูก
When did move?
เย่ เย่หน่อย
Yeah, nine.
เย่หน่อยดิ
Yeah, did.
เย่หน่อยครับ
Yeah, did, huh?
เย่
Yeah.
เออ อ่า
Yeah, did.
เล่นเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปเก็บใช่ไหม
Get, get, nine, get,
เก็บครับ
step, huh?
โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้ว พบกับเล่นกับลูก
Bye bye, Dan.
บายบายก่อน พบกับเล่นกับลูกนะคะทุก
Yeah, yeah.
วัน
Bye bye, bye bye.
เสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มตรงทาง
Bye bye.
Channel Aum Tharinee สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย